สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ แฟนเพจชาญยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันเสาร์นะคะ ก็ตามที่น้องอันได้ขึ้นไลฟ์ไปนะคะ วันเสาร์จะไม่เหงาอีกต่อไปนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ ทางชาญยนต์นะคะนำรถนะคะขนรถนะคะ มาจัดโปรโมชั่นให้กับลูกเพจทุกท่านนะคะ แล้วก็ในส่วนของลูกค้าที่อยู่อำเภอใกล้เคียงนะคะ บอกเลยนะคะ ว่าวันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากเช็คภาพเช็คเสียง แล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้หน่อยนะคะ วันนี้เพราะว่าบอกเลยนะคะว่าอากาศก็ไม่ได้ถือว่าร้อนมากนะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าโปรเราวันนี้ร้อนแรงแน่นอนนะคะ ก็มีรถหลาย ๆ รุ่นนะคะ ที่จอดอยู่ด้านในโชว์รูมนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชาญยนต์สาขา Infinity นะคะ ชาญยนต์ Infinity หรือชาญยนต์เยื้องธนาคารกรุงไทยนะคะ ที่ชาวอำเภอสว่างแดนดินรู้จักกันนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าเข้ามาบรรยากาศหน้าร้านของเราก็จะประมาณนี้นะคะ นี่โชว์รูมกว้างๆนะคะ ก็มีบริการต่างๆนะคะ มีจัดรถหน้าโรงหน้าร้านนะคะ แล้วก็มีรถไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือว่ามือสองให้ลูกค้าได้เลือกชมนะคะ อย่างที่จัดอยู่หน้าร้านวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรถมือสองสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมมาดูนะคะ ในส่วนของรถจักรยานยนต์ Honda ที่เป็นมือสองแล้วก็มีการรับประกันจากศูนย์ของชาญยนต์เองได้เลยนะคะ ที่ชาญยนต์สาขา Infinity นะคะ ซึ่ง ต้องแจ้งก่อนว่าสาขา ที่น้องอันอยู่นะคะ ที่สว่างแดนดินก็จะมีทั้งหมด สอง สาขา ก็คือสาขาที่อยู่ตอนนี้ก็คือสาขาเยื้องธนาคารกรุงไทยนะคะ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่หน้าโรงเรียนสว่างแดนดินนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ใกล้สาขาไหนก็สามารถเข้าที่สาขานั้นได้เลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาข้างในกันดีกว่านะคะบรรยากาศด้านในโชว์รูมวันนี้ก็จะคึกคักหน่อยนะคะอ่ะ เข้ามาด้านในนะคะแอร์ก็จะเย็นฉ่ำประมาณนี้นะคะ ในส่วนของรถรุ่นแรกที่เราจะพามาดูนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเวฟละกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เรียกได้ว่าครองใจนะคะของใครหลายคนนะคะ อ่ะให้ดูสีรถกันไปก่อนสำหรับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ก็ วันนี้ก็เช่นเดิมเช่นเคยวันเสาร์นะคะนี่รถที่จอดอยู่นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวล้อซี่หรือว่าล้อแม็กนะคะ ที่สาขาก็จะมีจอดไม่ว่าจะเป็นสีขาวเบาะน้ำเงินนะคะ สีสี
ยกเลิก ยกเลิก
อ่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คกันใหม่ เช็คภาพเช็คเสียงให้หน่อยนะคะ ว่าภาพชัดไหมเสียงชัดไหมนะคะ เมื่อกี้อาจจะมีอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะอ่ะเดี๋ยวให้แอดมินเราเข้าดูก่อนนะคะ โอเคสำหรับลูกเพจที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ วันนี้น้องอันอยู่ที่ชาญยนต์สาขา Infinity นะคะ หรือสาขายังต้นโพนะคะ ที่อำเภอสว่างแดนดินนะคะ ก็บอกเลยว่าเป็นโชว์รูมที่พร้อมให้บริการนะคะ มีในส่วนของแอร์ให้เย็นฉ่ำนะคะสำหรับใครที่ร้อนๆนะคะ อยากมาดูรถแล้วก็อยากได้บริการที่ดีก็เชิญที่นี่ได้เลยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตรอแป๊บหนึ่งนะคะ ฝากพี่ๆเช็คไลค์ให้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ อ่ะโอเคมาแล้วนะคะ มา เริ่มใหม่นะคะ อันนี้นะคะที่อยู่ข้างๆน้องอันจะเป็นในส่วนของ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะคะ ซึ่งนะคะบอกเลยนะคะว่าในส่วนของรุ่นนี้ทางร้านของเราก็คือจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เรียกได้ว่าหลายๆคนในครอบครัวก็มี เพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าจะฮอตฮิตมากในช่วงของวัยรุ่นนะคะ ซึ่งปัจจนถึงปัจจุบันนี้นะคะเขาก็ยังเป็น ที่ครองใจของใครหลายๆคนอยู่นั่นก็คือ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะคะ ต้องเรียกได้ว่า เรื่องของการประหยัดน้ำมันก็คือ เป็นรองแค่เวฟหนึ่งร้อยสิบเท่านั้นนะคะ นี่อัตราการประหยัดน้ำมันนะคะอยู่ที่ นี่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ซึ่งเรียกได้เลยว่าเป็นรถรุ่นที่ประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งรุ่นที่หลายๆคนตามหานะคะ ซึ่ง ของเวฟหนึ่งร้อยสิบน่าจะประมาณ เจ็ดสิบหก กิโลลิตรนะคะ ตัวนี้เรียกได้ว่าคุ้มค่า แล้วก็ที่สำคัญเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตั้งแต่เปิดปีโฉม สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มานะคะ เขามีในส่วนของคอนโซลด้านซ้ายนะคะ ไว้ให้เก็บของให้ด้วยนะ อันนี้ก็คือ สะดวกเวลาที่เราไปนั่นนู่นนี่นะคะ สามารถใส่ขวดน้ำหรือว่ากระเป๋าสตางค์ของเราด้านนี้ได้เลยนะคะ ก็สีที่จอดอยู่ก็จะมีในส่วนของสีดำเบาะแดงนะคะ สีดำแดงสีน้ำเงินดำสีน้ำเงิน สีขาวน้ำเงินแล้วก็มีสีแดงนะคะ แดงดำนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของสีเฉดสีปัจจุบันเลยนะคะโฉม สองพันยี่สิบสี่ นะคะ โปรโมชั่นของเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวล้อซี่หรือว่าล้อแม็กนะคะ รับรถเริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าผ่อนได้ยาวสูงสุดถึง สี่สิบสอง งวด หรือโปรโมชั่นผ่านร้านสำหรับลูกค้าที่อยู่ใกล้เรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอำเภอสว่างแดนดินนะคะ หรือที่ที่เรามีสาขาไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสกลนคร อุดรธานี นครพนม แล้วก็บึงกาฬหนองคายบางส่วนนะคะ ก็สามารถเข้าสาขาที่ใกล้กับลูกค้าได้เลยนะคะ โปรโมชั่น โปรโมชั่นผ่านร้านของเราก็เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะสำหรับลูกค้าที่เป็น สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเทียนชัยนะคะ สวัสดีคุณเทียนชัยนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นของ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าใครที่กำลังสนใจหรือว่ากำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แนะนำนะคะ ใช้งานสะดวกสบายแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย มาเรามาดูในส่วนของรถฮอตฮิตกันบ้างนะคะ ตัวนี้จะเรียกได้ว่ารู้สึกว่าจะสัปดาห์ก่อนเนาะที่ อ่ะรู้สึกว่าจะสัปดาห์ก่อนสวัสดีคุณกล้วยนะคะ รู้สึกว่าจะสัปดาห์ก่อนนะคะ ที่ เราเอาคลิปลงหรือประมาณสองสัปดาห์ที่แล้วเนาะรถเรายังอยู่ครบสีอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ก็คือนี่ นะคะ เท่าที่มองไปจะมีสีดำอีกคันหนึ่งที่จอดอยู่ด้านนู้นนะคะดำตัวโฉม สองพันยี่สิบสี่ ก็จะเป็นดำแบบดำด้านแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของสีแดงนะคะ สีแดงคันนี้เป็นตัวโฉม สองพั พันยี่สิบสาม นะคะสำหรับใครที่กำลังตามหารถตัว เอ บี เอส นะคะ ปีโฉม สองพันยี่สิบสาม อยากได้แบบแดงแบบแดงด้าน อยากได้แบบนี้ฉันชอบแบบนี้นะคะ ก็มาได้เลยที่ชาญยนต์สาขา Infinity นะคะ มีจอดอยู่ หนึ่ง คันเท่านั้นสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ เออ อันนี้ก็ในส่วนของออปชันต่างๆ ก็คือเหมือนกันเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของล้อแม็กนะคะ สี copper ในส่วนของโลโก้สี copper ระบบเบรก เอ บี เอส เบรกหน้านะคะ ดิสเบรกหน้าหลังนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิตอลนะคะ หรือว่าในส่วนของกุญแจนะคะของ พี ซี เอ็กซ์ ก็เรียกได้ว่าเป็น Honda Smart Key ทุกวันนี้รถสายออโต้หรือรถสายพานที่หลาย ๆ ท่านเรียกนะคะ ก็จะเป็นกุญแจแบบนี้แทบจะทั้งหมดแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าฟังก์ชันหลัก ๆ มีทั้งหมด สาม ฟังก์ชันด้วยกันมีอยู่ สอง ปุ่มนะคะ ฟังก์ชันเปิดปิดกุญแจ ฟังก์ชันเรียกหารถ แล้วก็สัญญาณการขโมยนะคะ เรียกได้ว่าครบครันในหนึ่งเดียวนะคะ แต่นะคะ เนี่ยอันนี้คือแนะนำอีกแล้วนะคะ ก็คือในส่วนของกุญแจแนะนำทุกคลิปเลยว่าให้เก็บแยกนะคะ เพราะว่าบาร์โค้ดสามารถทำกุญแจได้เพิ่มอีกหนึ่งดอก ส่วนอันนี้นะคะ ก้านเปิดปิดใต้เบาะฉุกเฉินมีอยู่ สอง ก้านด้วยกัน แยกเก็บระหว่างบาร์โค้ดกับก้านเปิดปิด แล้วก็กุญแจกับก้านเปิดปิดนะคะเผื่อลูกค้าลืมกุญแจไว้ใต้เบาะหรือ ทำบาร์ทำในส่วนของกุญแจหาย เรามีบาร์โค้ดเราสามารถทำกุญแจเพิ่มได้นะคะ ส่วนใครที่ทำบาร์โค้ดหายอันนี้ค่าใช้จ่ายในการทำกุญแจเพิ่มของท่านนะคะ อาจจะเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านซ้ายก็จะมีในส่วนของช่อง ยู เอส บี ให้ด้วยนะคะ นี่เอาไว้ชาร์จไฟสำรองนะคะ อันนี้น่าจะเป็น ซี ทู ซี นะคะ ยู เอส บี Type C นะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการเดินทางไกลนะคะ ไม่มีที่ชาร์จแบตก็รุ่นนี้ตอบโจทย์นะคะ อ่า นี่ก็จะประมาณนี้ในส่วนของ พี ซี เอ็กซ์ นะคะ ถามว่า ใช้งานนะคะ ใช้งานเน้นใช้งานในเมืองนะคะ ในส่วนของทางที่ไปแบบขรุขระนะคะ อาจจะแนะนำ สายลุยก็แนะนำในส่วนของ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ เนาะเพราะว่าเขาจะเป็นสายลุยกว่านะคะ ซึ่งในส่วนของ พี ซี เอ็กซ์ ไม่ว่าจะเป็น ตัวโฉม สองพันยี่สิบสาม ที่จอดอยู่ข้างน้องอัน หรือว่าในส่วนของตัวโฉม สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ที่เปิดตัวมาใหม่ ซึ่งปีนี้เรียกได้ว่าเปลี่ยนเป็นระบบเบรกแบบ เอ บี เอส เบรกทั้งหมดแล้วทุกสีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าเออสีน้ำเงินนะคะ สีแดงนะคะ สีดำนะคะ สีขาวและก็สีเทาแลมโบนะคะ เอ บี เอส เบรกให้มาทั้งหมดแล้วนะคะ โปรโมชั่นรับรถเริ่มต้นที่ สองพันหกร้อย บาท สองพันหกร้อย บาท ลูกค้าผ่อนได้ยาวสูงสุดถึง สี่สิบแปด งวดนะคะ ตัวนี้บอกเลยนะคะว่าค่างวดก็คือสบายกระเป๋าสำหรับลูกค้าที่อยากจะเพิ่มเงินดาวน์นะคะ ตั้งงบไว้ สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ก็ว่ากันไปนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามแล้วก็แจ้งงบของลูกค้ากับพนักงานขายได้เลยนะคะ พี่ๆเขาจะพร้อมให้บริการแล้วก็คำนวณงวดให้กับลูกค้าอีกทีนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ หรือว่าใครที่ไม่สะดวกที่จะเข้ามานะคะ เรามีการให้บริการทำสัญญาที่บ้านได้นะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่สนใจก็สามารถเข้ามาได้เลย อันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เราเพิ่งลงคลิปไปเนาะล่าสุด เอ ดี วี สามห้าศูนย์ นะคะ ตัวนี้ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ ตัวนี้นะคะ เป็นในส่วนของตัวโฉม สองพันยี่สิบสี่ สีเทาแลมโบนะคะ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ เป็นรถของเขาเรียกว่าอะไรนะ เอส ยู วี Bike นะคะ ลุยได้ ลุยได้นะคะ ทางเรียบได้ทางทางแบบขรุขระได้นะคะ ตัวนี้เพราะว่าออปชันก็คือจัดเต็มนะคะ บอกเลยว่าในส่วนของระบบการสะเทือนหน้าและการสะเทือนหลัง เอ ดี วี มาเหนือกว่าทุกรุ่นแน่นอนนะคะ ในส่วนของคลาส สามร้อยห้าสิบ ซีซี นะคะ มีชิลกำบังลมหน้านะคะ แต่ก็ในส่วนของ Forza เนาะก็จะเป็นแบบไฟฟ้าส่วน เอ ดี วี ก็คือนี่ค่ะ manual นะคะ เราปรับตามความเหมาะสมนะคะว่าเราอยากได้ประมาณไหนนะคะนี่ปรับได้ถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ระดับนะคะ ตัวนี้บอกเลยนะคะว่าสำหรับใครที่ ได้ทดลองขับแล้วก็จะหลงรักอย่างน้องอันเองก็หลงรักนะคะ เพราะว่า เขาคือขับนุ่มมาก ขับไปโดนหลุมเนี่ยก็คือการซับแรงกระแทกของไม่ว่าจะเป็นซับแทงคู่ด้านหลังของเขาก็คือซับแรงกระแทกได้ดีมาก แล้วก็ที่สำคัญในส่วนของนี่นะคะ มีการ์ดแฮนด์นะคะ ป้องกันสิ่งกีดขวางเวลาที่เราขับรถไปมันอาจจะมีกิ่งไม้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ มากระทบกับตรงนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่ามีความปลอดภัยในตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกก็จะเป็นในส่วนของ เอ บี เอส เบรกนะคะ ตัวนี้ Two Channel เอ บี เอส แล้วก็ความปลอดภัยจะมีในส่วนของระบบ เอช เอส ที ซี ก็คือระบบความสัมพันธ์ตรวจจับความสัมพันธ์ระหว่างล้อหน้าและล้อหลังป้องกันในส่วนของการล้อล็อกท้ายสะบัดซึ่งทำงานร่วมกับ เอ บี เอส เบรกซึ่งบอกเลยว่า คลาส สามร้อยห้าสิบ ซีซี ระบบความปลอดภัยก็คือให้มาเยอะมากเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ก็บอกเลยว่าดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นลูกค้าผ่อนได้ยาวสูงสุดถึง หกสิบ งวดนะคะ อันนี้จะเฉพาะเงินดาวนะคะ ยังไม่รวมในส่วนของทะเบียนพรบและประกันภัยรถหายนะคะ แล้วก็ราคาเงินสดเราขายเท่ากับราคาแนะนำนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ในส่วนของตัว ในส่วนของตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัว standard แล้วก็จะมีในส่วนของตัว อาร์ เอส ด้วยนะคะ อยากได้จังนะคะ มามาชมรถตัวจริงได้เลยนะคะ ที่ชาญยนต์สาขา Infinity นะคะ มีรถตัวจริงจอดอยู่หรือว่าทัก inbox ที่ชาญยนต์แฟนเพจชาญยนต์ทุกสาขาได้เลยนะคะ ลูกค้าเข้าใกล้สาขาไหนก็สามารถสอบถามได้ที่สาขานั้นได้เลยนะคะอ่ะเรามาดูกัน ด้านนี้กันนะคะ ในส่วนของด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ ตัวออโต้นะคะ รุ่นเล็กนะคะ อย่าง Scoopy นะคะ ตัวนี้ก็ เรียกได้ว่า Scoopy ของเรานะคะ ตัวนี้ก็จะเรียกได้ว่าเขาเรียกได้ว่าอะไรนะ ก็คือเป็นรถที่น้องๆที่กำลังในอยู่ในช่วงของวัยเรียน วัยทำงานหรือว่าวัยอะไรก็แล้วแต่ที่อาจจะขับไปในเมืองนะคะ ขับรถน่ารักน่ารักนะคะ ตัวนี้ก็เหมาะสมนะคะ ก็ที่มีจอดอยู่ก็จะครบเลยไม่ว่าจะเป็น Urban Team นะคะ ตัว Patrick แล้วก็ในส่วนของ Club Twelve นะคะ ตัวนี้เรียกได้ว่าดีไซน์ของแต่ละรุ่นที่เป็น สาม รุ่นที่เปิดตัวมาก็จะแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ ซึ่งในส่วนของ Club Twelve ก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะ เขาเป็นแบบ colorful นะคะ ตัวนี้มีเฉดสีที่แบบลูกเล่นเยอะนะคะ แล้วก็ส่วนของตัว Patrick เองนะคะ Scoopy สวย Scoopy ใช้เงินดาวไหมนะคะ บอกเลยว่า Scoopy นะคะ ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น Urban Team ตัว Lossy นะคะ ตัว Lossy กุญแจจะเป็นแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวเอาให้ดู ปึ๊บ นี่ อันนี้คือ Urban Team นะคะ ตัวล้อซี่ตัวเริ่มต้นของตัว Scoopy นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว Prestige เองก็จะเป็นยังกุญแจแบบชักคีย์อยู่นะคะ ก็คือกุญแจแบบเสียบแต่ว่าก็จะให้ในส่วนของตัวล้อแม็กมานะคะ นี่ อันนี้ก็คือในส่วนของ Prestige นะคะ อยากได้กุญแจรีโมทค่ะ ในส่วนของกุญแจรีโมทแนะนำเป็นตัวท็อปเลยนะคะอ่ะเราไปดูตัวท็อปกัน ตัวนี้นะคะเป็นในส่วนของ Scoopy Club Twelve นะคะ ตัวท็อปของในรุ่น Scoopy และนะคะ ในส่วนของกุญแจนะคะอ่ะ นี่ กุญแจรีโมทนะคะ ตัวนี้กุญแจรีโมททำงานร่วมกับตัว Honda Smart Controller นะคะ ซึ่งก็จะมีปุ่มให้นะคะ ตัวนี้ เป็นการเปิดปิดใต้เบาะนะคะนี่แล้วก็ต้องหมุนให้มันมาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเปิดอยู่บล็อกใต้เบาะได้เอาไว้เก็บสัมภาระนะคะ ในส่วนของ Scoopy ก็อย่างที่แจ้งไปไม่ว่าจะเป็นตัว Urban Team นะคะ Prestige หรือว่า Club Twelve นะคะ ตัวนี้ก็รับรถเริ่มต้นที่ศูนย์บาท ลูกค้าผ่อนได้ยาวสูงสุดถึง สี่สิบสอง งวดนะคะ หรือโปรโมชั่นผ่านร้านสำหรับลูกค้าเก่าชาญยนต์ก็เรียกได้ว่ามีเยอะแยะมากมาย เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าสนใจก็สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้เลย แล้วก็นี่ไม่ไม่ให้ดูก็ไม่ได้ชอบนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของตัวนี้นะคะก็เป็นไอ้เต้ามันม่วงของเรานะคะ ที่เราลงคลิปไปล่าสุดนะคะ บอกเลยว่า รถคันนี้นะคะเป็นสีพิเศษจากทางชาญยนต์นะคะ ซึ่งเรานำไปทำสีจากศูนย์สีและตัวถังมาตรฐานของรถยนต์นะคะ ซึ่งได้รับมาตรฐานได้รับรองนะคะ ระดับประเทศแน่นอนและที่สำคัญไม่ต้องกลัวว่าสีจะไม่ทนนะคะ เพราะมาตรฐานจากรถยนต์ได้รับการันตีแน่นอนนะคะ ตัวนี้น่ารักสุดใช่แล้วค่ะ ตัวนี้น่ารักมากนะคะ อันนี้ก็คือสีมันม่วงของเรานะคะ จริงๆจะมีอีกสีหนึ่งแต่คันนั้นบอกเลยว่าพามาดูไม่ทันนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ลงคลิปไปปุ๊บโอ้โหอยู่ไม่ถึงหนึ่งวันนะคะ ไปแล้วนะคะ Flamingo Pink ของเรานะคะอ่ะในส่วนของลีดหนึ่งสองห้านะคะ เรามาดูกันความ ของรถของคนมีของเนาะเป็นรถสไตล์แบบไปคาเฟ่ชิลๆพกของได้เยอะๆก็จะจุหมวกกันน็อกเต็มใบได้สองใบ เลิศมาก นะคะจุหมวกกันน็อกเต็มใบได้สองใบนะคะ ตัวนี้ความจุก็คือได้เยอะมาก สามสิบเจ็ด ลิตรนะคะ เออ อันนี้อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดหก กิโลลิตรนะคะ จุน้ำมันได้อยู่ประมาณ หก ลิตรละกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าน้องจำไม่ผิดนะ แล้วก็กุญแจก็เป็นกุญแจแบบ Honda Smart Key นะคะ มีในส่วนของช่องนะคะ ตัวนี้คอนโซลไว้ให้ใส่ของ แล้วก็มี ยู เอส บี ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็น Type A เนาะ นะคะ ก็สำหรับใครที่เดินทางไกลก็ไม่ต้องกลัวแบตหมดพกของได้เยอะ แล้วก็ที่สำคัญย้ำกันอีกครั้งคันนี้นะคะ เป็นในส่วนของสีพิเศษจากทางชาญยนต์นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่ชาญยนต์สาขา Infinity นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินนะคะ ซึ่งคันนี้ใครอยากเป็นเจ้าของก่อนก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้ก็เรียกได้ว่ายังว่างอยู่สำหรับลูกค้าที่กำลังหารถสี limited อยากได้สีที่ตัวเองชอบนะคะ เหมือนช่วงนี้จะมีโปรอะไรนะคะ ช่วงนี้จะมีโปรอะไรนะคะ ในประจำของเดือนนี้ โปรทำสี คอนเซปต์ว่าอะไรนะคะ Color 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 You Colorful Color You ใช่ไหม Colorful Color You นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถสีพิเศษไม่ว่าสีที่เราเอาลงไปสอบถามไม่ว่าจะเป็นสีสีฟ้ามิ้นท์ สีที่ใช่อะไรนะสีเขียวมะนาวเหรอที่เราลงไปนะคะเยอะแยะมากมายสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถสีพิเศษนะคะก็สามารถเข้ามาสอบถามกับเราได้เลยท่านอยากได้สีไหนเราจัดให้ได้นะคะเพียงแค่ส่งเฉดสีมาให้เราดูนะคะแล้วก็ทำสัญญาปุ๊บเสร็จปั๊บนะคะรถทำสีเรียบร้อยไม่เกินประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะได้รับรถแน่นอนนะคะก็โปรโมชั่นนะคะของลีดหนึ่งสองห้าก็รับเริ่มต้นที่ สี่พัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจก็เข้ามาดูได้เลยนะคะชมรถตัวจริงได้เลยนะคะ อ่ะพูดถึงลีดแล้วจะไม่พูดถึงตัวนี้ก็ไม่ได้นะคะในส่วนของ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ไอ นะคะ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ไอ นะคะเป็นรุ่นที่เขาเรียกว่าเป็นรถสายสปอร์ตนะคะสปอร์ตแบบออโต้สายสปอร์ตนะเพราะว่าเขามีความโฉบเฉี่ยวมี ความคล่องตัวสูงนะคะก็อย่างที่เราได้ลงในส่วนของรีวิวไปเนาะถ้าเทียบกันระหว่าง PCX เอ่อ ADV แล้วก็คลิกหนึ่งร้อยหกสิบนะคะตัวนี้จะมีความคล่องตัวสูงก็คือเล็กกระทัดรัดแล้วก็ที่สำคัญเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองนะคะแล้วก็เวลาที่เราไปในที่แคบๆนะคะเราสามารถซิกแซกได้ตามใจชอบนะคะในส่วนของคลิกหนึ่งร้อยหกสิบซึ่งตัวนี้ที่จอดอยู่นะคะเป็นตัว Special Edition นะคะเป็นตัว Special Edition ซึ่ง ก็ยังมีว่างให้ลูกค้าอยู่สำหรับลูกค้าที่กำลังตามหาก็สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้นะคะตัวนี้เรียกได้ว่าในส่วนของลวดลายสติกเกอร์ก็จะเพิ่มความลุคดูเท่ดูสปอร์ตให้เขามากยิ่งขึ้นนะคะเป็นแบบสีออกทองๆนะคะตัดกับล้อสีทองตัวรถสีดำก็คือสวยมากนะคะในส่วนของตัวนี้นะคะมาแล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของคลิกหนึ่งร้อยหกสิบนะคะที่ มีจอดอยู่จะมีสีดำนะคะสี เทาแลมโบแล้วก็มีสีขาวนะคะซึ่งบอกเลยว่าในส่วนของตัวปีชม สองพันยี่สิบสี่ นะคะก็ปรับมาเป็นแบบ เอ บี เอส ทั้งหมดแล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังถามหาตัวโฉม สองพันยี่สิบสาม อยู่นะคะอาจจะยังมีรถว่างแต่อาจจะไม่เยอะแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจก็ทาง inbox เข้ามาหรืออยากได้ตัวโฉม สองพันยี่สิบสี่ นี่แหละนะคะก็มาได้เลยที่ชาญยนต์นะคะตัวนี้โปรโมชั่นนะคะรับรถเริ่มต้นที่ ศูนย์บาทนะคะผ่อนได้ยาวสูงสุดถึง สี่สิบแปด งวดเช่นเดียวกันนะคะอ่ะเดินจะรอบร้านและจะไม่ไปก็ไม่ได้คันนั้นเห็นแล้วเขียวเหนียวซับนะคะมีใครถามหาสีนี้ไหมมาดูกันนะคะ ปึ๊บ อีกรุ่นหนึ่งนะคะจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้เลยในส่วนของ Forza สามห้าศูนย์ นะคะตัวนี้เป็นสีใหม่นะคะจะเรียกว่าใหม่ก็คือใหม่ในปีนี้แหละนะคะเป็นสีเขียวเขียวเหนียวซับนะคะของ Forza สามห้าศูนย์ ซึ่ง เท่าที่จำได้น้องอันยังไม่เคยมีคลิปกับสีเขียวเลยนะคะเพราะว่า ตั้งแต่รถตัวจริงมาคันนี้เพิ่งเป็นคันแรกที่น้องอันมาเจอเขาพอดีนะคะ ในส่วนของ Forza สีเขียวนะสำหรับใครที่สนใจนะคะ บอกเลยว่า Forza นะคะ ระบบของเขาก็เรียกได้ว่าดีอยู่แล้วเนาะชิวกำบังตัวนี้ก็เป็นแบบชิวไฟฟ้านะคะ ปรับที่แฮนด์นะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ ตัวนี้ปรับขึ้นปรับลงที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ปรับได้หลายระดับ ซึ่งบอกเลยว่าสำหรับใครที่อยากได้รถแบบ คลาสแบบพรีเมียมนะคะ ซึ่งเขามีความเรียบมีความหรูเขามีความหรูหราเป็นรถที่ต้องใช้งานในเมืองนะคะ ก็อย่างที่แจ้งไปถ้าเทียบกับ เอ ดี วี ในสายลุย เอ ดี วี ก็คือจะมีข้อดีที่เยอะกว่า แต่ถ้าเป็นในเมืองนะคะสำหรับ Forza ก็คือสะดุดตาเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีข้อดีกับข้อเสียแตกต่างกันไปแล้วแต่คนที่เลือกใช้งานละกันนะคะ ตัวนี้นะคะในส่วนของ Forza สามห้าศูนย์ นะคะ U-Box ก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะคะนี่เออซึ่งบอกเลยนะคะว่าออปชันที่เขาให้มาจัดเต็มแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการดูข้อมูลลึกๆ สามารถเข้าไปดูที่ช่อง YouTube ของเราได้นะคะ ช่องชาญยนต์ สองพันห้า นะคะ เรามีการลงคลิปไว้ให้แล้วนะคะ แต่อาจจะไม่ได้แบบถึงขั้นแบบเจาะลึกขนาดนั้น แต่ลูกค้าสามารถฟังเอาออปชันคร่าวๆได้ว่าเราต้องการรถที่ต้องการใช้งานประมาณไหนนะคะ สามารถเข้าไปฟังได้เลย ซึ่งในส่วนของตัว Forza นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Standard Type ที่จอดอยู่ตรงนี้ หรือว่าเป็นในส่วนของตัวรถซิงไทนะคะ เราก็ขายเท่ากับราคาแนะนำนะคะ ราคาเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ในส่วนของตัว Standard ส่วนตัวรถซิงไทยนะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ลูกค้าดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ผ่อนได้ยาวสูงสุดถึง หกสิบ งวดนะคะ อันนี้ก็คือเฉพาะเงินดาวนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จะเฉพาะเงินดาวยังไม่รวมในส่วนของทะเบียนพรบและประกันภัยรถหายนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือในส่วนของโปรโมชั่นรถทั้งหมดที่อยู่ในร้านณวันนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะอ่ะอยากไปดูคันนั้นใช่ไหมอ่ะจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะเป็นช่วงอะไรนะ แข่งรถแล้วนะคะ เรามาดูในส่วนของรุ่นนี้กันบ้างนะคะ Honda ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะคะ ตัวนี้สำหรับใครที่ถามหานะคะ รุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นรถของสายหมอบ ใครที่เคยไปในส่วนของอะไรนะงาน MotoGP เหรอ ที่แบบว่าเขาให้ไปเชียร์ที่สนามที่จังหวัดบุรีรัมย์อะไรแบบเนี้ย ก็จะเคยเห็นนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เรียกได้ว่าถอดแบบมาจากรุ่นพี่ของเขา นั่นก็คือตัว สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ นะคะ เขามีการปรับในส่วนของภายนอกให้มีความ เขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยมันจะดูแบบใหญ่ขึ้นจากที่อันนั้นแต่ว่าน้ำหนักรถไม่ได้เพิ่มเยอะมากนะคะ ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นรถของสายหมอบ เวลาที่เราขับไปนะคะ มันจะไม่ได้นั่งหลังตรงแบบเหมือนสไตล์ Neo Cafe นะคะ อันนี้ก็คือหมอบไปกับตัวรถเลยนะคะ ซึ่งสำหรับสายลุยสายแข่งนะคะ ตัวนี้ก็คือจะชอบนะคะ ในส่วนของ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะคะ ซึ่งตัวนี้ราคาเงินสดเราก็ขายเท่ากับราคาแนะนำเหมือนกันนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสน นะคะ หนึ่งแสนเก้าร้อย บาทนะคะ อันนี้เฉพาะราคาตัวรถยังไม่รวมในส่วนของทะเบียนพรบนั่นเองนะคะ โปรโมชั่นนะคะ ตัวนี้รับรถเริ่มต้นที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ลูกค้าผ่อนได้ยาวสูงสุดถึง สี่สิบแปด งวดนะคะ ในส่วนของ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะคะ อ่ะเขาจะมีทั้งหมด สอง สีเนาะก็มีสีแตรอันนี้สีใหม่น้องอันไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ตัวเฉดสีเดิมเขาเรียก Tricolor นะคะ แล้วก็ในส่วนของนี่นะคะเป็นสีสีดำนี่เฉดสีนี้ก็คือสวย สำหรับใครที่ตามหาก็มาดูได้นะคะ ที่ชาญยนต์สาขา Infinity นะคะ อ่ะอีกหนึ่งรุ่นที่แรกว่าจะจากกันไปแล้ว เดี๋ยวขอพูดนิดนึงอันนี้คือโปรแรงมาก โปรแรงที่มาแซงท่านอื่นนะคะ ในส่วนของ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวแต่งนะคะคอลเลคชันของ เอช ทู ซี นะคะ มีอะไรแต่งเยอะแยะมากมายก็หลาย ๆ จุดเช่นเดียวกันนะคะ ใครที่กำลังตามหารถที่เป็นรถสายแบบ Neo Cafe สายนั่งขับหลังตรงนั่งซ้อนแฟนแล้วแบบคนมองเอ้ยขับเท่จังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ ในส่วนของ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะคะ ซึ่งโปรโมชั่นกับร้านของเรานะคะ ตอนนี้ก็คือ ช่วยดาวน์นะคะ สองหมื่น บาทนะคะ ในส่วนของ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะคะสำหรับลูกค้าก็สามารถเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นได้ผ่อนได้ยาว สี่สิบแปด งวดนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะสำหรับลูกค้าที่ตั้งงบไว้หมื่นหนึ่งนะคะ ท่านก็จะกลายเป็นงบแบบสามหมื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถที่เป็นแบบสาย Neo Cafe นะคะ ก็มาได้วันนี้ที่ชาญยนต์สาขา Infinity นะคะ มีครบนะคะ ปึ๊บ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ น่าจะครบทั้งร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปปิดกันด้านหน้าดีกว่า นะคะอ่ะโอเคนะคะ อันนี้ก็คือ ในส่วนของวันนี้นะคะ ในส่วนของโปรโมชั่นก็เรียกได้ว่าแทบจะฟรีดาวน์ทั้งร้านเลยนะคะ ที่เรามาจัดให้วันนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นเวฟร้อยยี่สิบห้านะคะ เวฟร้อยสิบอะไรอย่างเงี้ยสำหรับลูกค้าที่แบบว่ามองหานะคะเวฟร้อยสิบเวฟร้อยยี่สิบห้าเนาะก็มีเริ่มต้นตั้งแต่ฟรีดาวน์นะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่แบบว่าอยู่พื้นที่ห่างไกลก็เริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย บาท หรือว่าในส่วนของรถรุ่นใหญ่อย่างคลาสเอ่อหนึ่งร้อยหกสิบซีซีที่เป็นในส่วนของคลิกไม่ว่าจะเป็นคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ PCX ADV หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ตัวนี้ก็โปรโมชั่นนะคะของ PCX เองก็รับเริ่มต้นที่ สองพันหกร้อย บาท ส่วนคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ กับ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ เริ่มต้นที่ ศูนย์ บาทนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Scoopy นะคะลีดหนึ่งสองห้า นะคะ ก็รับเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาท เช่นเดียวกัน จะมีในส่วนของตัวเต้ามันม่วงนะคะของลีดหนึ่งสองห้า ที่รับเริ่มต้นที่ สี่พัน บาท แล้วก็ในส่วนของรุ่นใหญ่อย่าง ADV สามห้าศูนย์ หรือว่าในส่วนของ Forza สามห้าศูนย์ นะคะ ก็ดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ลูกค้าผ่อนได้ยาวสูงสุดถึง หกสิบ งวดนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้น้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพจของชาญยนต์ด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะมีกิจกรรมดีๆที่ไหนนะอย่าลืมติดตามเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย